ทุกคนคงรู้จักครอบฟันรากเทียมนะครับ บางทีอาจจะมีคำถามว่าใส่รากฟันเทียมแล้วกว่าจะต่อแกนฟันเทียม แล้วมีครอบฟันน่ะ คุณหมอจะรู้ได้อย่างไรว่ากระดูกแข็งแรงเพียงพอที่ยึดต่อกับรากเทียม ปัจจุบันมีเทคนิคอยู่หลายเทคนิคนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะมาคุยเครื่องมือตัวหนึ่งที่เขาชื่อว่า ANYCHECK เขาทำหน้าที่ในอาศัย tapping motion ที่ปลายเนี่ยครับ ถ้ากดปุ่มมันจะมีลักษณะลิ้นแลบออกมา ขณะเดียวกันครับ ตำแหน่งฟันรากเทียม ถ้าหลายคนที่เคยทำรากเทียมมาแล้ว คงจะเข้าใจได้ว่าหมอเขาฝังรากเทียม ในขณะเดียวกันบางเคส เขาจะใส่ตัวต่อ ขอเรียกภาษาง่ายๆว่าตัวต่อสูง หรือถ้าชื่อทางเทคนิคเรียก healing abutment มีหลักการโดยใช้เครื่อง ANYCHECK ครับทำ tapping motion หรือมีการตีกับตัว healing abutment โดยลักษณะของตัว tapping motion ที่เกิดขึ้น เขาจะให้ค่า ไอ เอส ที scale ครับ จะมีเสียงตีนะครับ พร้อมกับ ไอ เอส ที scale จะขึ้น ตัวเลขโดยประมาณที่เราเห็นตอนนี้คือ เจ็ดสิบสี่ เป็นตัวหนังสือสีเขียว แต่ถ้าตัวเลขน้อยกว่า ห้าสิบเก้า ตัวหนังสือสีแดง บอกไว้เลยว่ากระดูกยังไม่แข็งแรงพอ ตัวเลขอยู่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบสี่ ถ้าจะใส่ฟันเป็นซี่เดียวเนี่ยก็รอช้าๆอีกนิดนึง แต่ ไอ เอส ที scale ถ้าขึ้นไปถึง หกสิบห้า ยาวไปเรื่อยๆ จนถึง เก้าสิบ แข็งแรงพอที่จะใส่ฟันครับ หลักการ tapping motion คือการตีเข้าไปบริเวณ healing abutment เพื่อเช็ค stiffness ของ bone implant interface หรือการเช็คความแข็งหรือการยึดอยู่ระหว่างกระดูกกับผิวรากเทียม ข้อมูลง่ายๆครับ ที่หมอจะทำงานได้ง่ายขึ้น เพื่อคุณจะได้มีฟันใหม่ที่มีสภาพแข็งแรงและอยู่ได้นาน พบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปครับ